อันนี้นะครับสวัสดีครับอันนี้ก็ช่วงท้ายรายการของเรื่องเล่าวัยรุ่นชลบุรีมันจะมีช่วงเนี่ยคือว่าไอ้
บรรเทา
บรรเทาอะไรนะ
ทุกบรรเทา
ทุกบรรเทาอ่ะทุกบรรเทาเนี่ย
คนข้างใน
คนข้างในเนี่ยนะครับคนข้างในเนี่ยทุกบรรเทาคนข้างในเนี่ยก็คือว่าช่วงท้ายรายการเราก็อยากจะฝากไว้ เนี่ยเราจะเริ่มสร้างเริ่มทำช่วงทุกบรรเทาเนี่ยนะครับคือว่าอยากจะฝากไปถึงเนี่ย คือว่าพวกหัวเรือพวกหัวเรืออะไรต่างๆเนี่ยคือว่าเป็นเสาหลักของบ้านแล้วแบบว่า
ที่มีความกังวลห่วงอยู่
ที่ ที่มีความเป็นห่วงอยู่แบบเกมไปอยู่ข้างในเนี่ย
ไม่รู้จะสาเหตุอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าจะสาเหตุอะไรแล้วแต่ตรงนั้นเราไม่พูดถึงหรอกนะครับแต่คือว่าต้องการความช่วยเหลือนะครับต้องการความช่วยเหลือคือว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่บ้านคนเดียวไม่สามารถที่จะ ขอความช่วยเหลือจากใครได้แล้วนะครับ เนี่ย เรื่องเล่าวัยรุ่นชลบุรีเนี่ยนี่เป็นไง มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วอันนี้คือว่าช่วงท้ายรายการก็จะเป็นเนี่ย ช่วงเนี้ยทุกบรรเทานะครับ
ขอให้ติดต่อเข้ามาแล้วขอให้
ขอให้ติดต่อเข้ามาเนี่ย
ลำบากจริงๆนะว่าแบบไม่หลอกนะลำบากจริงๆแล้วเดี๋ยวพวกเราจะตรวจสอบเราบรรเทาได้แล้วก็จะช่วยบรรเทาในเรื่องของข้าวสารอาหารแห้ง นะฮะก็คือขอให้ญาติพี่น้องอ่ะที่ได้ดูตรงเนี้ย ไปบอกญาติไปบอกคนในเรือนจำจริงไม่ต้องจะได้ไม่ห่วงอะไรก็ยังมีพวกเราคอยดูแลอยู่
ใช่
ใครที่ออกมาก็มารวมกับพวกเราได้ก็เหมือนว่าช่วยกันนะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ ช่วยกัน
ยังไงพวกผมก็ขอเป็นสื่อกลางแล้วกันครับผมใครที่ว่าเดือดร้อนจริงๆไม่มีจริงๆเดี๋ยวพวกผมจะไปตรวจสอบเองว่าใช่ไหมถ้ามีปุ๊บ เดือดร้อนจริงๆจะไปทันทีเลยครับสื่อกลางครับเรื่องเล่าวัยรุ่นชนครับฝากด้วยครับผม
ครับยังไงฝากติดตามพวกผมด้วยนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับเนี่ย ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวที่พูดกระตุกไม่เป็นไรนะผมตัดให้เลย